สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่เคารพ
โอ้ย เจอกูเตะ
พบกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง อย่าพาแหว สิเข้าไปอยู่นี่
น้องแท็กน่ะบ่เห็นดอก
หาเยืองตั๊กแตนพี่น้อง อยู่บ้านนาหัวคำ เอ้า ตั๊กแตนเชิงกัน เอ้า ตัวแม่ผัดบักใหญ่ บัดตัวผู้ผัดตัวน้อยๆ หนึ่ง
ที่สิเป็นตัวอันผู้เนาะ ตัวใหญ่นี่เนาะ
ใส่นี่มึงหาว่าตัวหนึ่ง หมดแล้ว เอาละ ฮีรันเห็นอยู่เดี๋ยวนี้
ให้บายยังสิ
น้องดีแท็ก
สวัสดีป้าลุง
โอ้ย ป้าลุงก็เหลื่อมตาแล้ว เยืองโคมใส่ สบายดีป้าลุงก็ได้ น้องอันนี้ก็มา
สบายดีพี่น้อง
ฮะ ห่วย เยืองตั๊กแตนพี่น้อง เฮ็ดหยังบัดนี้ อะไร อย่าเยืองไฟใส่ติ มันเหลื่อม เจออีกแล้วพี่น้อง ตั๊กแตน
ถึงเวลาแล้ว เก็บ สบายดีพี่น้อง หาเยืองตั๊กแตนนี่ ก็ได้หลายเติบเลยนี่
เยืองใส่กระปุกน้ำ อย่าเยืองใส่ติ ไฟโคมจ้ะ จับเด้อ อย่าเยืองไฟใส่ติ เจออีกแล้วพี่น้อง ตั๊กแตน เอ้า เฮาขุบบ่นี่นะ
บ่ได้เฮาแล้วขุบ
เอ้า น้องเอิญขุบว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง มาลุยป่าอีกแล้วมื้อนี้ เอาป่าเบิดมื้อ เอา ผูกกันแม่นอยู่
บ่ นี่บ่แม่นคนละแมง
นี่ตัวนี้จะว่าจุ
เออ ตัวนั้นน่ะกินได้ ตัวนั้นน่ะ
กินได้ อันนี้ก็นี่นะ
อันหัวโปโปนี่กินบ่ได้ นี่จุดจี่พี่น้อง
มันลงเบิดแหละ แคทมันลงฮูเบิด
ของจุดจี่ควายเก่ามัน
ตั๊กแตนอิหยังเขาเอิ้นตั๊กแตนพริกบ่ ตั๊กแตนจิโก้อันนี้
ตั๊กแตนอียิปต์
บ่แม่นใด นี่นะ
โอ้ย เว้าหลาย ตั๊กแตนกินได้เบิด
รวมตัวเราอีหยังเกาะ พี่น้อง
เอาบักทัน มันใหญ่ของก้นกู
แฮงก็บ่ได้กินหยังบัดนี้เด็กน้อยพวกนี้นะ
กำลังว่าคนลวงหลายก็สิมา
สองเพื่อนตาย
เอ้ย สามคนกลับบ้านสบาย เฮามาหลาย
เหลือตายกันแล้ว บ่มึงถ่ายหัวดอกเว้าสกูเหลือใจ
เจออีกแล้วพี่น้อง
ก็ยังให้กูเยือง
อันนั้นแม่เอิญมันสิไป
กูเหลือใจเด้
ตั๊กแตนโมพี่น้องเอ้ย
โอ้ หมอกะได้เด้พี่น้อง เด็ดเอาฮอดปีกพี่น้อง เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย มาหลวงหลายคน เพราะว่ากินยาเขียวหึ่งหึ่ง สงสัยอันผีหลอก
หลอกแล้วมันโตตอดว่าถ้ามันนี่กูเจอน่ะ บ่มานี่
ก็ไปเอานะแม่
ขี้คร้านเยืองซื่อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันว่ามันขี้คร้านเยือง
นี่ ตั๊กแตน
อย่าเยืองไฟใส่ตีโตกะ อย่าเยืองไฟใส่ตั๊กแตน
พอ เห็นหลาย มันตัวใหญ่โพด
นั่น แม่งยังมันบินตามหัวตามหางอยู่เบิด
แม่งยังมันบินตามหัวตามหางหีล้านนะ
ถ้ามันบ่ให้เอา
เอาอีกแล้ว หานิ้วยังบ่ได้ เอาไม่แพ็คหรอก กูเป็นคนได้แคทนั่น ไปไว้ฮีรันเลย
โค้งกะฮิบหีอยู่ ไม่ใช่ ตัวบักใหญ่ อันนั้นแม่นี่
มันบินมาเลยขึ้น
โตบักเยอะ นี่
เหยียบไว้
หยัง พี่สาย
เหยียบเนี่ย
ตัวบักใหญ่บ่
แต่นี้มันเป็น
เฮ้ย นี่
กูเข้าไปนะเมื่อกี้กู มีเขียดอีกแล้วนะ ตัวบักใหญ่นี่ ให้มันได้อีกได้ ถ้าแม่นเอานี่เต็มของแล้ว ฮีรันเอานะ โอ้ย จุจีพอมีครับ
นี่ ล้านเขียดตัวบักใหญ่ 1 ล้าน คุบเขียดแนวใดเฮ็ดนิ้วมือห่างแท้บ่
มีตัวใหญ่ๆ ใด
เฮ็ดนิ้วมือถี่ๆ คุบเขียดนั่น
เบิ่งจุจีดูเบิ่ง
ตบดูนี่ ตบก่อนนี่ เอาเกิบนั่นตบเป๊ะๆ ยัง ปาดนี่สิเต็มอันกระปุกอีกแหละ
จุจีนะ มีตัวใหญ่
มากอะลี
แคทพี่
มันแก่ละไดนี่นะ
แคท
กินได้ไง
เป็นตาอยากอะลีเนาะ
จุจีในกองขี้ควาย มันแซ่บหลายเด้อ สิบอกให้
ฮิรัน เก็บไหมฮิรัน เก็บใส่กระปุก
ใส่กระปุก
ป๊าดโธ่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เยอะๆ อยู่ มาขุดยามมื้อเช้าแต่สิมาก
เอา
เอา ไม่ทันซะแล้วพี่น้อง ท่านผู้ชมที่เคารพ ไม่รู้มือใครมาจับ ตั๊กแตนโคมกันพี่น้อง
เอาแนวใดเลยสิบ่ะ เมือไป เมือ อีหลี
ท่านผู้ชมที่เคารพ นั่นคือแมงอะไรหรือ แมงจีนูน แมงจีนูน มันหลายอะหลี
เอาแม่ขนุนนี่ เนี่ย
ป๊าด พี่น้อง มันหลายโพดโพอีหลี ดำจึ่งขึ่งอยู่ พูน พูน
มันบินลง แคท มันบินลง
มันบินลงนำไผ่เฮานี่แหละ ป๊าด พี่น้องอาจสิเห็นบ่ชัดเจน เพราะว่ามันยังกลางคืน
พอถือกับคุมานำพุ้นเนาะ
แต่ว่าเฮานี่ชัดเจนมากเลย นี่
แคท
แคท งานอันน่ะใช่ นี่สิได้ทงหนึ่ง
เออ เบิ่งสิลองกล่องเบิ่ง
โอ้ย
ให้น้องมาก่อน
อย่าเยืองไผใส่ตี้ ไผเยืองไผใส่นะ พี่น้อง หลายลีหลอ
ขี่รถมา
ได้จักสิแม่นจักถ้วยผู้ใดนี่นะ
เอาสวิงมาแย่เอา
โอเค เมือแหละขี่รถมา เมือแหละเอาคู่ใส่น้ำ
สิจื้อบ่บัดนี้มันอยู่ในหม่องใด
คู่ใส่น้ำแล้วก็เอาสวิงมาแย่เอา
ขี่ตามทางมา
เอานั่นน่ะนะ
โอ้ยน้อม มึงสิเอาหยังเอาน้อม มึงสิแก้เสื้อฮุบเอาบ่น้อม
สวิงแย่เอา
สะอ่อนพี่น้องเอ้ย จะมายืนเผานั่งเผา บ่มีปัญญาเอา
ฮะ
เอาสวิงมาแย่เอา มันจังสิได้นะ
น้อม น้อม มึงสิแก้เสื้อฮุบเอาบ่
เออ มีทุกอย่าง
เราฮุบเอา ฮุบเอาตัวละก้อนน่ะ
ทุกอย่างกันเลย
นั่นฮุบเอาอันพ่วงนั่นน่ะน้อง
กล่องลง
เบิ่งสิกล่องลงให้นี่
เดี๋ยวยันลงให้มันเป็น
โคมนาน กล่องลงไปน้อม ให้อีนี่ซุบน่ะน้อม
มาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ปิดโคมนะแม่สู ปิดโคม
ค่อยๆ เด้อ ค่อย
ๆ ไปไปแล้วๆ
ค่อยๆ เร็ว
ไปไปแล้ว
เร็วๆ
อ๋อ อ๋อ อีนี่นะเฮ็ดแฮงไปเบิดละพี่น้อง
เอาเก็บเอา
เก็บเลย เข้ามาเก็บเลย
มาได้ มาได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันอยู่ในขี้ดินนะ มึงแน่หูมันจับอัน
เอามาเก็บเอามา
แฟนน้องอันนี้ผู้น้อม อันแมงขนุนสิกินมึงนะน้อม
โอ้ย
มันเข้าในเสื้อ อ๋อ เออ หั่นน่ะ ยังได้บักหลายๆ หนึ่ง อีนี่มันเอาแฮงไปผู้ กองลงไปอีกน้อง กองลงไปอีก เออ
มาเก็บไป
คอยนี่
เดี๋ยวมานี่ นี่ค่อยเอานี่
โอ้ย มันเบิดจังมาคอยเอาพี่น้องเอ้ย
เก็บ เก็บ เก็บ
ปาด ปาด วูวีวูวีอยู่ ปาด นี่ มันแตกโคบๆ นี่เอามาเบิ่งในนี่ เบิดแหละ
ปาด นี่มันตก
พี่ มันตกลงมาแถวอันขี้ดินนะพี่น้อง หลายโพดโพ
ฉันไม่ขนุนอ่ะ เราก็ได้เก็บใส่กระปุกนะ
บ่ใส่กระปุก
ใส่กระปุกน้ำเลยขึ้นไหน เก็บใส่กระปุกนะ
กระปุกควันเลยค่ะ
ยังไฟใส่มันเหลือม
มันสิไปเบิดแคท
มันบ่ไปปาด พี่น้อง ขนาดเอาบ่ได้เด้นี่ยังได้บักหลาย
อ่ะ เก็บ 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 เก็บ
เออ กูมันเข้าหู
น่ะ ก็หย่อนไปน้ำแล้วเนาะ
ผู้ เนี่ย นี่ดำหุ่งอยู่นี่นะนี่ แท้ๆ ของ ในหม่องอีนี่นะแห้งหลายสู มึงแน่ผู้
ลงของนี่มา
ของค่อยที่ๆ นี่เก็บใส่รถลั่น พี่มาเก็บพี่
เออ น่ะ น่ะ
เออ ของบักฮีลั่นนี่นะ
แห้งกันหลาย
เก็บให้ใช่
ห้องอันอีนี่เห็ดแห้งได้ในนี่นะ ปาด น้อมยั่วๆ อยู่น้อม มันบ่ได้อยู่ได้น้อมของนะมึงน่ะ
แคท กูจับยาใส่ของให้ของที่ว่ามาของเฮาเลย
นี่แล้วน้องในรัน ใส่ได้หลายแห่งคักน้องในรันเนาะ
ลั่นพี่มาเก็บพี่มาเก็บพี่
ของแท็กเดี๋ยวมันออกสิออกในงานเดี๋ยวนี้
โธ่ พี่น้องเอ้ย สอง สี่ หก แปดคนเฮามานี่
ปาด ลั่นพี่ พี่ พี่
อยู่ในป่า
เกย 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 มันคือมันยุงเจ็บ
มันคือมันยุงเจ็บแท้
ม่วนไงเนาะ
พี่น้อง
ใส่
เอาตั๊กแตน
พี่ พี่ ตั๊กแตนเอาออกมาใส่ของไปเด้อ
กำลังสิเมือพี่น้อง มืดอึคืออยู่